สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถNISSAN Cefiro A33 นะครับ ปี 2003 ตัวเป็นตัวสุดท้าย ตัวนี้เป็นตัวฉลอง 50 ปีนิสสัน และเป็นตัว Special Edition ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นเทียน่าแล้ว ก่อนอื่นแล้วก็ โดยรวมคือตัวนี้ตอนนี้เราก็มาดูที่เครื่องยนต์ก่อน ภายในเครื่องยนต์ ก็จะเป็นตัวนี้วางเครื่องมาได้ประมาณ 2 ปี จะเป็นเครื่อง VQ 2005 ตัวเครื่องที่วางมาก็จะเป็นตัวเครื่องของตัว A32 ตัวเครื่อง 2005 VQ โดยรวม แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปปีนี้ 18265 ก็จะมีตัวกล่องแดงไว้เช็คคุณภาพแบต ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นเปลี่ยนมาก็จะเป็นไฟหน้าตัวนอก ตัวญี่ปุ่นตัวนอก ใสๆเลยครับ ใสๆเลย ก็จะมีไฟ daylight ไฟ daylight 2จุด daylight ซ้ายขวา ส่วนลิ้นหน้าชุดหน้าก็จะเป็น ลิ้นตัวแต่งของชุด Job Design ก็สภาพสีก็จะโอเคเก็บ สภาพก็ภายในห้องเครื่องก็จะ clean สะอาดสะอาดอยู่ สภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์ ปกติ ทีนี้เรื่องของไฟก็เครื่องยนต์เกิดก็จะเป็นอะไรเนี่ยเรามาสตาร์ท เครื่องยนต์ดูไหม นี่เราลองเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เครื่องยนต์ก็สตาร์ทครั้งเดียวติดสิวเลย โดยรวมแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นกล่องแดงก็เช็คสภาพแบต ก็ประมาณ 14 4.2 อยู่ในสภาพแบตก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเค ทีนี้ก็จะเป็นรีวิวรอบๆส่วนล้อก็จะเป็นล้อ
รอบคัน
แม็ก19ส่วนยางก็จะเป็นยางปี 2021 ของ ฮันคุก 2021 ครับ แต่งก็จะเป็น สเกิร์ตข้าง ส่วนด้านหลังก็ ด้านหลังตัวนี้ไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัวนอก ชุดท้ายฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงตัวนอกเปลี่ยนมาแล้ว นี้ ตัวนอกใสๆคลีนๆเลย ท่อก็จะเป็นปลายท่อนอก ชุดแต่งก็ Job Design ด้านหลัง ครับส่วนล้อ หลังก็จะขอบ19เหมือนกันยางก็2021ยางก็2021ของ Michelin 2021มีบอก นี่มีบอกอยู่ ฝั่งนู้นน่าจะเห็นฝั่งนู้น2021นี่ก็เป็นไฟตัวนี้เป็นตัว A33 ตัวฉลอง50ปี ตัวสุดท้ายซึ่งจะเปลี่ยนเป็นเทียน่าแล้ว ภายในก็จะเป็นสี ไม้อ่อน สีอ่อน ไม้อ่อน ภายในก็ ภายในกัน ที่วางแก้ว
เหมือนกัน
ที่วางแก้ว ส่วนตัวพวงมาลัยก็จะเป็นตัวพวงมาลัยเปลี่ยนมาเป็น J ตัว J31
ไปทางนู้น
ตัว J31 J31 ระบบไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรแอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำ หัวหน้าปัด เข็มไม้ อันนี้เข็มไม้แท้ครับ 440,000 เข็มไม้แท้ไม่มีกอไม้ แต่เปลี่ยนเครื่องมาประมาณ2 ปีแล้วเปลี่ยนเครื่องตอนเปลี่ยนเครื่องก็ประมาณตัวได้ประมาณ 300,000 กว่า แอร์ งานได้ปกติขึ้นลง ขึ้นลง ลงได้หมด แอร์ เย็นฉ่ำจอแอนดรอย ใช้งานได้ปกติ
เนี่ยเสียงฟังเสียง
แอร์เย็นฉ่ำ ดูสภาพเบาะก็ โอเคเห็นไม่ขาดตัวนี้เปลี่ยนเบาะมาแล้ว สภาพดี ไฟฟ้า สามารถทำงานได้ บล็อกหลังเปิดทั้งหลัง ด้านหลังเบาะไม่มีขาด เบาะ สภาพดีไม่มีขาด หนังสภาพดี มีม่านหลังไฟฟ้าด้วย
เนี่ย
ลำโพงก็ พอฟังได้ไฟท้ายก็แบบไฟท้ายยาวตัวสุดท้าย ไฟ LED รอบคัน LED
เปิดมาหลังให้ดูเลย
ไฟ LED เปลี่ยนมาแล้วรอบคัน ด้านหลังใช้งานได้ปกติ
เปิดเพลง โอเคนะ
ระบบไฟฟ้าทำงานได้ปกติทุกจุด ไฟก็จะเป็นไฟ LED รอบคัน ทั้งห้องเก๋ง ก็ไฟระบบไฟ หน้าไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นไฟ LED หมด ส่วนโครงหลังก็ไม่มีอะไร แก๊สก็ไม่มีแล้วเพราะเอาออกแล้ว ลงเล่มเรียบร้อย
เปิดยังไง
แก๊สก็ไม่มีแล้วไม่มีถังแก๊สแล้ว ก็ งานอะไรก็มีปกติ ไฟท้ายก็ไฟท้ายยาว ท้ายยาวแล้ว Special Edition ที่เป็นโลโก้ของตัวสุดท้าย
จบรีวิว
โอเค แค่นี้ผมก็ขอจบรีวิวแค่นี้แหละครับ